อะเน่ตกใจอะเน่
อ
อะเทปนี้ต้อนรับฮาโลวีนค่ะทุกค
เย้
น เมนูฮาโลวีนเนี่ยนะ มันก็ต้องเป็นเมนูแบบผีๆหลอนๆ แล้วเราก็แต่งตัวนำร่องมาแล้ว เพราะฉะนั้นเมนูวันนี้ของเราคือ mummy meat loaf เราจะทำ meat loaf เป็นแบบรูปมัมมี่นั่นเองทุกคน เราก็จะต้องหมักเนื้อก่อน
ใช่ค่ะ
เราใช้เนื้อ
เดี๋ยวเราทำซอสที่จะทำกันหมักเนื้อก่อน
อ้าวผิด อ๋อทำซอสกันนะ
ทำซอสก่อนใช่
มาเริ่มจากใส่ซอสมะเขือเทศ สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตรหรอ
ใช่ค่ะก็เกือบเต็มถ้วยนั้นเลย
เสียงแบบ
จุดจี๊ดไหมคะ นี่คือตดพร้อมกากแหละ
ซอสมะเขือเทศ
ใช่แล้วก็น้ำเปล่าหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะเทใช้บีเกอร์ได้เลยจะได้ล้างไปด้วย
วันนี้เรามีแบบการชั่งตวงปริมาตรปริมาณต่างๆแล้วหรอ
ใช่เพราะว่าเรา
เราไม่กะแล้วใช่ปะ
เราทำอาหารฝรั่งไงมันมีการอบมันก็อาจจะต้องเป๊ะนิดนึง
ฝรั่งอะเนาะ ไปนิดนึงอะ
ใส่น้ำตาลอ้อยสองช้อนโต๊ะ อันนี้เราเคี่ยวให้น้ำซอสตรงนี้เข้ากันก่อนพักไว้นิดนึง
ไว้ตรงนี้ รู้ ฉันรู้ รอ
หิวหิว น้องหิวหม้อค่ะ
อืมกลิ่นขึ้นมาแล้ว แล้วก็กระเทียมหมดนี่เลยนะ
ใช่ค่ะ
โอเค ไปค่ะ
เอ่อกระเทียมขอครึ่งเดียวค่ะโทษทีเอ่อกระเทียมขอครึ่งเดียวค่ะโทษที พาม
แกล้งป่ะ นี่ก็คือเกือบไม่ทันแล้วนะ ก็ไม่ทันแล้วแหละลงไปแล้ว ค่ะ ตอนนี้ก็ได้กลิ่นกระเทียมกลิ่นหอมแล้ว อันนี้ก็คือ แบบเผื่อใครจะแบบชวนเพื่อนหรือว่าปาร์ตี้กันเองในครอบครัวเนาะ
ใช่ค่ะถูกต้อง
ในฮาโลวีนนี้นะคะ ก็คือ ทำเมนูเนี้ยโอเคเลย แต่แต่งตัวแบบเนี้ย ถ้ามีเวลาก็ไปทำ
ค่ะ
ผงปาปริก้าค่ะ
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
โอเค ปรุงรสแล้ว ก็ใส่ซอสที่เราเตรียมเอาไว้นะฮะ หมดเลยนะ
ได้เลยหมดเลยค่ะ
เฮ้ย มันดูทำไม่ยากนะ
ใช่ค่ะ ทุกอย่างเข้าที่แล้วก็เอายกพักลงค่ะแล้วเดี๋ยวเราจะผสมกับเนื้อบดกับหมูบด
โอเค ต่อไปเราก็จะทำส่วนผสมของเนื้อมีทโลฟกันค่ะ เราใช้เนื้อหมู
ประมาณหกขีด
ขนมปังป่นเนี่ยคือพอใส่เขาโดนน้ำข้างในหรือว่าโดนน้ำในนี้ปุ๊บอ่ะเขาจะนิ่มลงใช่ป่ะแล้วมันเหมือนมันทำให้ตัวเนื้อเวลากินมันจะแบบว่า
หนุ
จุยส์มันอมน้ำไว้อ่ะเออแล้วมันไม่แห้ง
อืมอืม อืมอืม
เนื้อมันไม่แห้งไม่งั้นน่ะกัดเข้าไปมันจะกลายเป็นแบบ หมูบะช่ออ่ะเธอ
อืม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 
ต่อไป คนไทยเรียกพาเมซานเวลาฉันดูรายการ cooking อ่ะมีผู้หญิงคนนึงเขาเรียกแบบฉันก็ฟังตั้งนานว่าเขาใส่อะไรใส่อะไรชีสอะไรวะเขาพูดว่าพาเมซานพาเมซานว่าอ๋อพาเมซานพาเมซานใส่เท่าไหร่คะ
อ่า อ่า พาเมซาน พาเมซาน หนึ่งส่วนสี่ถ้วยค่ะ
ชอบใส่ชีสเยอะอ่ะได้ปะ
เออใส่ไปเลย
ใส่หมดเลย
เออได้ได้
ได้แล้วน้องโอมปั้นเลยไหม
ปั้นเลยค่ะนี่ก็ตีสี่แล้วค่ะ
อันนี้คือแป้งแบบสำเร็จรูปเพราะเราไม่ได้ทำเองไม่ไหว ต้องจิ้มเยอะขนาดนี้ไหมจริงๆแล้ว
เออแล้วจะชอบจิ้มเลย
เอาเนื้อลงเลยนะ
ได้เลยค่ะ
นี่เห็นไหมเธอดูสิมันเป็นหัวไงแล้วก็เป็นแบบตัวนอนอย่างนี้นอนอย่างนี้
อืม
นี่ น่ารักป่ะ มัมมี่ป่ะ มัมมี่มีตาออกมาข้างเดียว ได้ยังลูกแฝดลูกแฝดคนนี้มีตาสองข้างได้แล้วมัมมี่แฝด ลืมเธอต้องทาไข่ด้วยใช่ไหม
ใช่ไข่ในพายนะ อย่ายุ่งกับเบล
วันเนี้ยมึงว่าตอนกูขับรถกลับบ้านอ่ะกูจะได้กลับคนเดียวปะ
มีน้องไปสองคนนี่แหละ
เออ เออไม่เอานะลูกเราทำเพื่อการแสดงเนอะ <laughs> ตอนนี้หน้าน้องกับหน้าฉันมันยังไงไปด้วยกันไหม
ใกล้เคียงกัน
ใกล้เคียงกันไหม
เสื้อผ้านี่ใช่เลย
อุ๊ยจนน่ารักขนาดนี้เลยเหรอคะพี่โอม
เยิน
ขอบคุณมากเบล
ไป
พร้อมอบค่ะ
อบ
ไฟประมาณ สองร้อย นะคะ อบสัก สี่สิบ นาที
เธอ มาดูลูกที่ห้องเราไหมมาดูลูกที่ห้องเราไหม จะบอกว่าผีเสื้อก็ไม่ได้ น้องออกมาแล้วน้องน่ารักสุดๆ อยากจะบอกว่าน้องหอมมาก ต้องมาชิมน้องก่อน ดูน้องสิ มองหน้าเหรอ หาเรื่องเหรอ
แดกหัวซะแล้ว
อืม อืม ขอกินแบบไม่โดนซอสบ้างอุ้ยแป้งขนมปังยี่ห้อนี้ดี อืม อืมเลิศโหอร่อยเลยอ่ะนี่ยังร้อนอยู่เลยนะ เฮ้ยอร่อยว่ะเธอถ้าฉันไปปาร์ตี้บ้านเพื่อนแล้วมีแบบนี้ให้กินอ่ะ happy เลยนะทำตัวไม่ต้องใหญ่ขนาดนี้ก็ได้ทำตัวสักครึ่งนึงแล้วแบบเอาไปคนละตัว อืมเอามัมมี่ไปคนละตัวอิ่มจุกๆแล้วก็อร่อย happy ไม่เรื่องเยอะทำไม่ยากแป๊บเดียวเสร็จ
กินกับเครื่องดื่มปะคะ
เอาเหรอเดี๋ยวกันแป๊บนึง หิว
หิว
มัมมี่อ่ะไม่ได้กินข้าวมาเป็นปีแล้วว่ะ มันหิว กินลูกตัวเองแล้วหนึ่ง กินหัวแล้วเราก็ต้องกิน ลูกกระตาเข้าไปด้วยค่ะ อืม มันเลิศมีด่านไหมวันนี้ happy เลิศผ่านเอาไปทำได้เลยเธอ อืมอร่อยอันนี้คือเป็นเมนูในธีมฮาโลวีนที่เอามาแชร์เพื่อนๆทุกคนกันนะคะหวังว่ามันจะทันให้ทุกคนเนี่ยเป็นไอเดียเอาไปลองทำกันเองทานกันดูที่บ้านหรือว่ากับเพื่อนๆก็ได้เราว่ามันทำไม่ยากไม่ยุ่งยากแล้วก็สวยๆทานอร่อยกันสุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกคนสุขสันต์วันฮาโลวีนค่ะ ขอให้คนที่ดูทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ใครไม่กด ขอให้มีคนมานั่งข้างๆ คนที่เธอก็รู้ว่าใครเธอมองเขาไม่เห็น